นะครับผมที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับผม สวัสดีจ้า ประเด็นนะครับฮะ ตอนนี้ประเด็นกดสร้างคอนเทนต์กันเลยนะครับฮะ เปิดกระแสกันเลยครับ สวัสดีจ้า สวัสดี FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผม FC ที่ฝ่ายตรงข้าม FC ที่อยู่ด้วยกันตั้งนานด้วยครับผม ที่ FC ที่เข้ามาใหม่กันด้วยครับ สวัสดีจ้า น้องโจ้ สวัสดีครับ นี่คือไลฟ์สดเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม ให้โจ้มีรายได้กันด้วยครับผม อย่าลืมซื้อเหรียญซื้อสติ๊กเกอร์ให้ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นไลฟ์แล้วนะครับผม ขอบคุณพี่ ARNU นะครับผม ที่ส่งสติ๊กเกอร์หัวใจพลังบวกหัวใจกันรัวมานะครับ บรรยากาศอยู่ไร่อยู่สวนนะครับผม สวัสดี FC ทางของฝ่ายตรงข้ามด้วยนะครับผม FC ที่เข้ามาใหม่กันด้วยนะครับผม อย่าลืมซื้อเหรียญซื้อสติ๊กเกอร์กันด้วยครับผม อย่าลืมเข้ามาดูไลฟ์สดกันด้วยนะครับผม ไม่คิดหน้ากันเยอะนะ FC เนาะ ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ด้วยครับผม ขอบคุณพี่ ARNU นะ คนที่ส่งสติ๊กเกอร์หัวใจพลังบวกหัวใจกันรัวๆมานะครับ ที่อยู่ด้วยกันนะครับผม ฝากช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับผม ให้มีรายได้ ให้มีคนติดตามกันด้วยนะครับผม ขอบคุณพี่ ARNU นะครับผม ที่ส่งสติ๊กเกอร์หัวใจพลังบวกหัวใจกันรัวๆมานะครับผม ที่ทำมาอยู่ด้วยกันนะครับผม โอ้ แดดร้อน FC เอ้ย ขึ้นมาตัดหญ้ากันนะครับผม ขอบคุณนะครับผมที่ส่งสติ๊กเกอร์หัวใจกันรัวๆมานะครับผม ที่มาอยู่ด้วยกันนะครับ ขอบคุณพี่ ARNU นะครับ หัวใจพลังบวกหัวใจเริ่มๆมานะครับผม อย่าลืมซื้อเหรียญซื้อสติ๊กเกอร์กันด้วยครับผม อย่าลืมเข้ามาดูไลฟ์สดช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับผม เข้ามาให้กำลังใจ เข้ามาดูคลิป เข้ามาติดตามคลิปกันด้วยนะครับผม ขอบคุณพี่ ARNU นะครับผม ที่ส่งสติ๊กเกอร์หัวใจพลังบวกหัวใจกันรัวๆมานะครับผม โอ้ บรรยากาศแดดร้อนนะครับ FC ตอนบ่าย แดดร้อน แดดร้อน ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่ ARNU นะครับผม ที่ส่งสติ๊กเกอร์หัวใจพลังบวกหัวใจกันรัวๆมานะครับผม ที่มาอยู่ด้วยกันนะครับ อย่าลืมซื้อเหรียญซื้อสติ๊กเกอร์กันด้วยครับผม อย่าลืมเข้ามาดูไลฟ์สดกันด้วยครับผม คุณจ้า ขอบคุณครับผม ขอบคุณหัวใจพลังบวกหัวใจกันรัวๆมานะครับ ที่เข้ามาอยู่ด้วยกันนะครับผม อย่าลืมซื้อเหรียญซื้อสติ๊กเกอร์กันด้วยนะครับผม แดดร้อน FC แดดร้อน ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพ่อ ARNU นะครับผม ที่ส่งสติ๊กเกอร์หัวใจพลังบวกหัวใจกันรัวๆมานะครับ แดดร้อน FC เอ้ย แดดร้อนบ่าย แดดร้อน แดดร้อน ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับผมที่ซื้อสติ๊กเกอร์หัวใจกันรัวๆมานะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณคุณแม่ด้วยครับผม ขอบคุณ FC ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผม ก็ตอนบ่ายนะครับผม แดดร้อนนะครับ ขอบคุณพี่ ARNU นะครับผม ที่ส่งสติ๊กเกอร์หัวใจพลังบวกหัวใจกันรัวๆ มานะครับ ที่เข้ามาอยู่ด้วยกัน ที่มาดูคลิป ที่มาดูไลฟ์สดกันด้วยครับผม ขอบคุณคุณแม่ด้วย ขอบคุณ FC ที่ต่างประเทศกันด้วยครับ FC น่ารักทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผม ที่มาอยู่ด้วยกันนะครับผม แมงขี้นาก็เยอะ FC เอ้ย กัดช่วงตอนบ่าย แดดร้อน FC แดดร้อนนะครับผม ดู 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 แมงขี้นาก็เยอะนะครับ ขอบคุณ ARNU นะครับผม ที่ส่งสติ๊กเกอร์หัวใจพลังบวกหัวใจกันรัวๆ มานะครับผม ขอบคุณคุณแม่กันด้วยครับ ขอบคุณ FC ที่ฝ่ายตรงข้าม FC ที่เข้ามาใหม่กันด้วยครับผม ขอบคุณนะครับผมที่ส่งสติ๊กเกอร์หัวใจกันรัวๆ มานะครับผม ที่อยู่กับส้นโจ้สายลุยนะครับผม นี่ก็ขึ้นไลฟ์สดแล้ว อย่าลืมซื้อเหรียญซื้อสติ๊กเกอร์กันด้วยครับผม อย่าลืมเข้ามาดูไลฟ์สด อย่าลืมเข้ามาดูคลิปส้นโจ้สายลุยด้วยครับผม ขอบคุณที่ส่งสติ๊กเกอร์หัวใจพลังบวกหัวใจกันรัวๆ มานะครับ ที่เข้ามาอยู่ด้วยกันนะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม อย่าลืมเข้ามาดูไลฟ์สด เข้ามาติดตามคลิปกันด้วยครับ คุณพี่ ARNU นะครับผม ที่ส่งสติ๊กเกอร์หัวใจพลังบวกมานะครับผม ที่มาอยู่ด้วยกันนะครับผม กะตอนบ่ายแดดร้อนนะครับ FC มาตัดหญ้ากันนะครับผม บรรยากาศอยู่ไร่อยู่สวนนะครับ ขอบคุณคุณแม่กันด้วยครับ ขอบคุณ FC ที่อยู่ด้วยกันตั้งนานด้วยครับ ขอบคุณ FC น้องวาวานะครับ FC ของลุงของป้าเต็นด้วยครับ FC ของพระอาจารย์พลพาลุยด้วยครับ FC ของฮาปูฮามุนีกันด้วยครับ FC ของพี่มาดามลาเต้กันด้วยครับ สวัสดีจ้า น้องโจ้ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่แม่ FC ทั้งบ้านและทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผม ที่มาอยู่ด้วยกันนะครับผม กันตอนบ่ายแดดร้อนนะครับ FC เนาะ ขอบคุณนะครับ